รู้สึกว่าตึงแต่ไม่เจ็บนะคะแล้วก็ค้างไว้จะต้องให้นักกีฬาเนี่ยผ่อนคลายหายใจเข้าออกตามปกติไม่เกร็งนะคะแล้วก็ในกล้ามเนื้อบางมัดก็จะต้องระวังการยืดถ้าจะไปทำให้เกิดการยืดของเส้นประสาทร่วมด้วยซึ่งเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูค่ะ เริ่มต้นนะคะเราจะยืดกล้ามเนื้อ หลังแล้วก็กล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหลังนะคะ ท่าที่2นะคะจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อหลังทั้งสองข้างพร้อมๆกันนะคะ อาจจะต้องถามนักกีฬาว่าตึงหรือเปล่านะคะ ปล่อยลงค่ะ ครั้งที่2ท่าที่3นะคะเป็นการยืดกล้ามเนื้อลำตัวทางด้านข้างนะคะ ก็จะ จับที่ไหล่ให้ แนบกับเตียงนะคะบิดขาไปด้านตรงข้าม ตึงไหมคะ ตึงนะคะ ก็ควรที่จะทำข้างใดข้างหนึ่งให้เสร็จแล้วถึงจะทำขาอีกข้างหนึ่งนะคะ ต่อไปยืดกล้ามเนื้อที่สะโพกด้านหลังนะคะ จะตึงกล้ามเนื้อขาด้านหลังของข้างนี้นะคะ ต้องคอยถามนักกีฬานะคะว่าตึงหรือเจ็บมากเกินไปหรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังแล้วก็กล้ามเนื้อน่องและกล้ามเนื้อหลังในเวลาเดียวกันนะคะ ท่านี้เนี่ย สิ่งที่เราตั้งใจจะทำก็คือยกขาขึ้นเหยียดตรง ตึงยังคะตึงแล้วนะคะ ถ้าเราจะเพิ่มความยืดไปอีกเรามักจะกดปลายเท้าลงลักษณะนี้นะคะ แต่ต้องอยู่ในระดับที่นักกีฬาทนได้นะคะ ถ้าไม่มีการกดข้อเท้าเราสามารถดันไปลักษณะนี้ได้จนสุด แต่ถ้าใช้ท่ากดข้อเท้านะคะต้องไม่เกิน90องศา ก็จะเป็นการหมุนแขนนะคะเข้าด้านในข้อศอกเข้าด้านในแล้วก็ข้อมือเข้าด้านในขณะที่ข้อศอกเหยียดตรงด้วยนะคะเช่นเดียวกันนะคะจะต้องกดควบคุมการยกของข้อไหล่เอาไว้นะคะ ค่ะท่าต่อไปนะคะเราจะ ยืด กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะคะแต่เราจะยืดในท่านอนคว่ำนะคะเพื่อช่วย ให้กล้ามเนื้อด้านหน้าบริเวณ ข้อพับสะโพกเนี่ยยืดตัวได้มากเต็มที่นะคะก็จะเป็นการนอนคว่ำงอเข่าขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ จับเข้าไปที่ต้นขาด้านหลังนะคะอีกมือหนึ่งกดที่บริเวณ ส่วนเชิงกรานนะคะแล้วยกขึ้น ตึงไหมคะ ตึงนะคะ นะคะผู้นวดเนี่ยก็สามารถช่วยเหลือนักกีฬานะคะได้ทั้งด้วยการวิธีการนวดนะคะวิธีการยืดกล้ามเนื้ออย่างที่ได้แสดงให้ดูนะคะซึ่งเราจะเน้นยืดกล้ามเนื้อในจุดที่นักกีฬาอาจจะยืดเองแล้วไปไม่ถึงนะคะแต่ในการเตรียมตัวในเรื่องของการแข่งขันหรือในชีวิตประจำวันเองเนี่ยนักกีฬาควรจะมีการยืดกล้ามเนื้อด้วยตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อให้กล้ามเนื้อนั้นคงความยืดหยุ่นเอาไว้เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวจะเสนอการสาธิตวิธีการยืดกล้ามเนื้อด้วยตนเองของนักกีฬานะคะซึ่งในการยืดกล้ามเนื้อด้วยตนเองเนี่ย มีวิธีการยืดหลายอย่างแต่วิธีการหนึ่งที่ง่ายและไม่เกิดการบาดเจ็บตามมาก็คือการยืดแล้วก็ค้างไว้ณจุดที่รู้สึกว่ากล้ามเนื้อเริ่มตึงนะคะเช่นเดียวกันก็จะค้างไว้นานประมาณ 5-10 วินาทีนะคะเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยค้างนานจนเกิดภาวะ คลายตัวนะคะแล้วก็ในขณะยืดด้วยตนเองนั้นก็จะต้องไม่กั้นลมหายใจนะคะเพื่อให้การไหลเวียนเลือดที่เราต้องการให้เกิดจากการยืดกล้ามเนื้อเนี่ยเกิดขึ้นอย่างเป็นประสิทธิภาพ เมื่อเราจะเริ่มต้นในเรื่องของการนวดเพื่อการผ่อนคลายนะคะก็มี3สิ่งหลักๆที่จะต้องเตรียมก่อนนะคะเริ่มแรกก็คือผู้นวดนะคะก็ควรจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้มีทักษะในการนวดนะคะเพราะว่านักกีฬาเนี่ยเราถือว่าเป็นบุคคลที่จะเตรียมตัวเพื่อการแข่งขันหรือเขาต้องการการนวดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้เขาสามารถเล่นกีฬาได้ดีขึ้นไม่มีการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นผู้นวดเนี่ยควรจะเป็นผู้ที่มีทักษะนะคะนอกจากนั้นเนี่ยการดูแลตัวเองของผู้นวดอย่างเช่นเราจะใช้กำลังมือเป็นอย่างมากในการกดนวดกล้ามเนื้อซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยนักกีฬาจำนวนมากที่จะต่อคิวกันเข้ามาเรื่อยๆเพื่อให้เราทำงานของเราเพราะฉะนั้นจะต้องมีการออกกำลังกายนะคะให้กล้ามเนื้อมือข้อมือเนี่ยแข็งแรงอยู่เสมอเพื่อไม่ให้บาดเจ็บเองเป็นผู้ที่บาดเจ็บซะเองหลังจากที่นวดให้นักกีฬาเสร็จแล้วนะคะในการนวดเพื่อการผ่อนคลายนักกีฬานะคะสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงก่อนการนวดเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกัน3หลักประการนะคะอันที่1ก็คือเรื่องของผู้นวดนะคะผู้นวดเนี่ยจะต้องมีการเตรียมพร้อมอย่างในเรื่องของความสะอาดนะคะหมั่นล้างมือทั้งก่อนและหลังการนวดนะคะในเรื่องของทักษะความรู้เกี่ยวกับนักกีฬาแต่ละประเภทนะคะนักกีฬาวิ่งนักกีฬาว่ายน้ำนักกีฬาฟุตบอลสิ่งที่เขาต้องการจากการนวดเนี่ยจะแตกต่างกันนะคะในเรื่องของ ทักษะความรู้นะคะดังที่ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะเป็นเรื่องจำเป็นจากนั้นในการเตรียมตัวของนักกีฬาหรือผู้ถูกนวดนะคะนักกีฬาก็จะต้องแต่งกายในเสื้อผ้าที่ เบาสบายนะคะไม่มีความตึงเมื่อจะต้องมีการยกแขนยกขานะคะเพื่อให้สามารถนวดไปถึงกล้ามเนื้อในจุดที่ต้องการได้นะคะและเมื่อเราจะเริ่มต้นการนวดเนี่ยก็ควรให้นักกีฬาเนี่ยอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายนะคะที่สบายที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดอาการเกร็งขณะนวดนะคะอีกองค์ประกอบหนึ่งที่เราจะนึกถึงก็คืออุปกรณ์ที่ใช้นะคะเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของเตียงนะคะเรามักจะต้อง เลือกเตียงให้เหมาะสมนะคะยิ่งเฉพาะถ้าเราจะต้องนวดนักกีฬาหลายๆคนติดต่อกันเนี่ยควรจะได้เตียงที่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะคะอย่างตัวอย่างที่ทำให้ดูนี้นะคะซึ่งเตียงเนี่ยจะสามารถปรับขึ้นลงได้ตามความสูงของผู้นวดหรือการที่เราจะก้มตัวถ่ายน้ำหนักตัวเราเนี่ยลงไปเพื่อนวดเขานะคะนอกจากความสูงของเตียงอุปกรณ์ที่ใช้เช่นหมอนนะคะอย่างน้อยต้องมีหมอน2ใบคือหมอนหนุนศีรษะแล้วก็หมอนหนุนเท้าหรือข้อเข่านะคะแล้วก็ถ้าเป็นการนวดนักกีฬาผู้หญิงก็ควรจะต้องมีผ้าเช็ดตัวหรือผ้าห่มสำหรับปิดร่างกายในส่วนที่เรายังไม่ได้ทำการนวดนะคะอุปกรณ์อื่นๆก็ได้แก่สารหล่อลื่นที่เราจะใช้เพื่อประกอบการนวดนะคะอาจจะเป็นน้ำมันนะคะหรือโลชั่นหรือแป้งฝุ่นขึ้นอยู่กับสิ่งที่นักกีฬาเขารู้สึกคุ้นเคยว่าใช้แล้วเนี่ยเขาไม่รำคาญเช่นแป้งฝุ่นถ้าเกิดใช้แล้วเราไปออกกำลังกายเลยเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการอุดตันตามต่อมขุมขนอันนั้นก็จะเป็นปัญหาตามมานะคะก็จะต้องเลือกให้เหมาะสม เมื่อเราจะเริ่มต้นนวดนะคะเราจะต้องให้นักกีฬาเนี่ยอยู่ในท่าที่เหมาะสมอย่างเช่นส่วนใหญ่เมื่อเริ่มต้นนวดผ่อนคลายเนี่ยเราจะเริ่มจากการนวดจากปลายเท้าขึ้นมานะคะมาถึงส่วนของสะโพกแล้วหลังจากนั้นเราก็จะนวดด้านหน้าของขาจากปลายเท้าขึ้นมาถึงส่วนของหน้าขาแล้วเราจึงจะนวดหลังแล้วก็ขึ้นไปที่คอแล้วถึงจะมาที่แขนนะคะเพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยก็จะสาธิตในส่วนของการนวดขาให้ดูในตามเทคนิคต่างๆก่อนนะคะเริ่มต้นเมื่อเราจัดท่าคนไข้แล้วเนี่ยจะเห็นว่าคนไข้จะต้องนอนคว่ำนะคะในเตียงที่มีรูเจาะเพื่อให้สามารถหายใจได้นะคะ หรือสามารถถ้าเกิดเป็นเตียงที่ไม่มีรูเจาะในสถานที่แข่งกีฬาทั้งหลายเนี่ยนะคะก็สามารถทำเป็นผ้าขนหนูนะคะม้วนเป็นก้อนกลมๆแล้วก็มาคาดที่วางบนเตียงอย่างนี้ค่ะแล้วก็ให้นักกีฬาเนี่ยก้มลงไปลักษณะนี้ก็จะมีช่องว่างให้เขาสามารถหายใจได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ในขั้นตอนของการที่เราจะเริ่มนวดเนี่ยเราก็จะใช้สารที่เราจะให้ความหล่อลื่นซึ่งในที่นี้เนี่ยดิฉันเลือกใช้น้ำมันออยล์เนี่ยนะคะหยดลงในมือของเรานะคะอาจจะมีการ นวดอย่างลักษณะที่ทำอยู่เนี่ยเพื่อให้น้ำมันที่ใช้เนี่ยมีความอุ่นเล็กน้อยนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เทคนิคแรกนะคะเรียกว่าการลูบนะคะซึ่งการลูบเนี่ยจะมี2แบบเรียกว่าลูบอย่างเบาและลูบอย่างหนักนะคะในขั้นต้น เสมอเลยนะคะไม่ว่าจะนวดส่วนไหนของร่างกายก็ตามเนี่ยเราจะเริ่มการนวดอย่างเบาก่อนนะคะ การลูบอย่างเบาเนี่ยเป็นการสร้างความคุ้นเคยนะคะในสัมผัสระหว่างของผู้ที่ทำการนวดกับนักกีฬาให้คุ้นเคยกับน้ำหนักมือที่ใช้และก็เป็นการเพื่อที่จะกระจายสารหล่อลื่นเนี่ยไปให้ทั่วทั้งบริเวณที่เราต้องการจะทำการนวดนะคะในการลูบอย่างเบาเนี่ยเราจะมีทิศทางการลูบจากส่วนต้นของร่างกายเช่นส่วนต้นของขาก็คือบริเวณสะโพกเนี่ยนะคะลูบผ่านข้อเข่านะคะแล้วก็ ข้อเท้าลงมาจนถึงปลายเท้านะคะมักจะรูปอย่างนี้ติดต่อกัน 2-3 ครั้งนะคะและในการ นวดนักกีฬาซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องนวดนักกีฬา 2 หรือ 3 คนติดกันการที่จะป้องกันไม่ให้ผู้นวดเองมีการบาดเจ็บเช่นปวดหลังปวดขาก็คือการถ่ายน้ำหนักตัวที่ถูกวิธีนะคะในลักษณะที่ทำอยู่เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อเริ่มต้นจะถ่ายน้ำหนักก็คือยืนเหมือนลักษณะก้าวเดินไปข้างหน้านะคะมีการเทน้ำหนักระหว่างขาข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งในจังหวะของการนวดเพื่อให้การลงน้ำหนักที่มาจากแขนเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นนะคะหลัง